แสงนะตรงนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ ยังไม่มีคนเข้ามาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอิตาลี ตอนนี้ บ่าย2:51นะคะ เมื่อวานเนาะ เช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานที่อิตาลีนะคะ มียอดผู้ที่ติดเชื้อเกือบ 40,000 นะคะ เกือบ 40,000 ก็คือ 39,811 รายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตก็ขึ้นเยอะ 425 รายนะคะ รักษาหาย 5,966 ราย เกือบจะ 40,000 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยเนาะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คุณสิงห์เกษตร คุณนุช คุณไพวัน คุณราตรี สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีครับ คนพะเยา สวัสดีค่ะ ก็คือเกือบ 40,000 แล้วนะ แล้วก็ส่วนที่ล็อกดาวน์ก็คือ 4 แคว้นเนาะ ที่มนได้บอกไปก็คือล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกาและ 4 แคว้น 3 แคว้นนะคะ อยู่ทางด้านภาคเหนือของอิตาลีหมดเลย แล้วก็อีกแคว้นหนึ่งคาราเบียก็คืออยู่ทางใต้สุดของอิตาลีนะคะ แคว้นที่เป็นสีแดงก็คือล็อกดาวน์อยู่บ้าน 24 ชั่วโมงเลย ห้างร้านอะไรปิดหมดเลยนะคะ เปิดเฉพาะบางร้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนพื้นที่มนอยู่เนี่ยก็คือเขตเวเนโตก็คือสีเหลือง มันจะมีเสีย3สีเนาะ สีแดง สีเหลือง สีส้ม <laughs> สีแดง สีเหลือง สีส้มของมนอยู่เขตสีเหลือง เพราะว่าเขาวัดแบบนี้ ถึงแม้ว่าแคว้นมนก็มีผู้ที่ติดเชื้อเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อเยอะ แต่ว่าเขานับรวมแบบว่าไม่ใช่เฉพาะจำนวนผู้ที่ติดเชื้อ นับด้วย นับกับจำนวนเตียงที่รองรับผู้ป่วยได้ไหม เยอะไหม อะไรแบบนี้ด้วย ถึงคือล้นจริงๆ ถึงประกาศเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ แล้วก็เมืองที่แคว้นนะคะ ที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดก็คือแคว้นลอมบาร์เดียเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตั้งแต่รอบแรกที่ติดเชื้อล็อกดาวน์ครั้งแรกนะคะ ก็คือลอมบาร์เดียเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจังหวัดก็คือเปลี่ยนเป็นจังหวัดมิลาน เมื่อก่อนเบรเชียเนาะ เอ้ยไม่ใช่เบรเชีย เบกาโม ติดเชื้อ ตอนนี้มิลานนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของอิตาลีเลย เฉพาะมิลานนะคะ เฉพาะแคว้นลอมบาร์เดีย 11,489 เฉพาะเมืองมิลาน 4,520 เยอะมากตอนนี้คนไทยที่อยู่มิลานนะคะ เขาบอกว่าแม้แต่จะออกไปซื้อของเขายังไม่กล้าเสี่ยงชีวิตที่จะออกไปนะคะ คือกลัวมากๆเลยนะ มนจะกลับเมืองไทยวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ แต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปทำวีซ่าของสามีเนาะ แล้วก็อีกวันนึงไปตรวจเชื้อโควิด คือจะเป็นการตรวจแบบเขาเรียกอะไรนะ RT อะไรแบบเนี้ย คือตรวจแบบไม่ใช่แบบเฉพาะ ไม่ใช่แบบเห็นผลไม่กี่นาที ไม่ใช่นะคะ อันนี้ตรวจแบบลึกซึ้งมาก คือเห็นผลภายใน 2 วัน 3 วันนะคะ อันนี้ คือจะไปตรวจ ถ้าเชื้อเราไม่ได้ติดเชื้อโควิด ก็สามารถนำตัวเนี้ยไปขึ้นเครื่องบินได้ ไปขึ้นเครื่องได้นะคะ เพราะว่ามนไปสายการบินเอมิเรตเนาะ เอมิเรตค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่ต้องกังวลมากนะ เพราะว่ามีการคัดเชื้อก่อนขึ้นเครื่องนะคะ แฟนอยู่มิลานใช่ไหมคะ มิลานหนักมากๆเลยนะคะ มิลานแบบช่วยส่งกำลังใจให้คนไทยที่อยู่มิลานหน่อยเนาะ แล้วก็เมืองหนึ่งเมืองมิลานนะคะ เป็นเมืองที่คนที่ติดเชื้อเยอะมากที่สุดเลยนะคะ 4,520 แล้วก็ตามมาด้วยโตริโนนะคะ ก็ไม่ใช่โตริโน นาโปลีค่ะ นาโปลี นาโปลีนี่จะอยู่ทางภาคใต้ Italy นะคะ 3,020 รายนะคะ แล้วก็โตริโน โตริโนมาแรงแซงทางโค้งนะคะ 2,595 ราย เมืองโตริโนเป็นอะไรที่คนไข้ล้นมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาเอาเตียงคนไข้อะไปใช้พื้นที่ในโบสถ์แล้วอะเรียงกันเป็นแบบ เรียงเตียงคนไข้เพราะว่าโรงพยาบาลมันล้นเนาะ สวัสดีจ้าน้องปู ตอนนี้ 2 ทุ่ม อ๋อ ที่นู่นใช่ไหม แล้วก็กรุงโรมนะคะ กรุงโรมก็สูงเหมือนกัน 1,925 นะคะ กรุงโรมก็สูงเช่นกันเลย ส่วนจังหวัดที่มนอยู่ก็ไม่ได้น้อยหน้าสักเท่าไหร่เลยนะคะ 782 รายเยอะ แล้วเมื่อคืนนะมีรถพยาบาลมารับ คือออกมาจากซอยหน้าบ้านก็คือคนน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเลยแหละ คือรถพยาบาลมารับผู้ที่ติดเชื้อ ช่วงนี้น่าจะเป็นคนที่ติดเชื้อนะคะ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเพื่อนสามีอะไร แต่ว่าเราไม่ได้มาอยู่ใกล้กันนะ ได้ข่าวว่าติดเชื้อแล้วก็อยู่ที่บ้านกันนะคะ คือติดเชื้อไม่มีอาการอะไรนะคะ เขาก็จะอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วก็ไปตรวจใหม่อะไรแบบนี้ คงจะติดกันมาจากที่ทำงานนะคะ Ciao bella grazie ใช่ไหม เสาร์ที่ 14 ใช่ค่ะ วันเสาร์ที่ 14 เครื่องออกประมาณบ่าย 3 โมงกว่า แต่ว่าอย่าพึ่งนะ จะต้องรอผลตรวจก่อน เพราะว่าเราจะต้องใช้ผลตรวจตัวนี้ ถ้าผลเป็นบวกก็ไม่สามารถไปขึ้นเครื่องได้ แต่ถ้าผลเป็นลบเราก็สามารถ การตรวจนะคะ การตรวจที่จะกลับเมืองไทยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องไปตรวจผล เราจะต้องไปตรวจกับคลินิกเนาะ มนไปตรวจที่คลินิกแหละ ขอคิวแรกเลย เพราะว่าเรากลัวมาก ใช่ เสาร์ที่จะถึงเนี่ยน้องปูพี่มนจะกลับบ้าน แล้วก็เราจะต้องไปตรวจเสร็จนะคะ แล้วเราจะต้องไปขอ ถ้าผลเป็นลบ เราก็ไปขอใบรับรองแพทย์อีกทีนึงนะคะ เราต้องมากลับมาหาหมอประจำตัวของเรา แล้วก็เขียนใบรับรองแพทย์ว่าเราอ่ะ เขาจะวัดไข้วัดอะไรหมดเลยนะคะ เรามีไข้ไหมอะไรไหมเขาถึงจะให้ใบรับรองแพทย์เรามาอีกทีนะคะ เราก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์ใบตรวจโควิด แล้วก็อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของที่ทางสถานทูตเขาส่งมานะคะ ถึงจะไปขึ้นเครื่องได้นะคะ กลับเมืองไทยไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่ายๆเลยนะขั้นตอน <laughs> เดี๋ยวเวลาไป มนไปอยู่โรงแรมแบบว่า เดี๋ยวไปอยู่โรงแรมเนาะจะมีเวลามากๆเลยแต่จะได้ไลฟ์สดกันเนาะไปกี่เดือนคะยังไม่รู้เลยน้องปูพี่มนแบบว่า <laughs> จะหนีไปก่อนหนีจากแถวแถบยุโรปเพราะว่าปกติแล้วถ้ามันเข้าหน้าหนาวเงี้ยอย่างร้านสามีเนาะงานเขาก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวคนเขาจะไม่เริ่มทำงานกันนะคะเพราะว่างานที่เราทำเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเปิดหมดอะแล้วถ้าเปิดหมดเปิดบ้านเปิดประตูอะไรแบบเนี้ยถ้าเปิดหมดอะมันหนาวเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยเริ่มงานกันปกติงานมันก็จะน้อยเนาะช่วงนี้เราก็เลยแบบกลับไปเมืองไทยดีกว่าแต่ความจริงแล้วไปทำธุระมากกว่านะคะถ้าไม่ใช่ทำธุระก็จะไม่ไปเลยเนาะแล้วก็มีอย่างเช่นเมืองนี้นะคะที่อิตาลีนะเมืองนาโปลีนะคะนาโปลีเป็นคนที่มีคนที่ติดเชื้อ 3,020 รายเนาะแล้วก็โรงพยาบาลเขานะคะคือล้นอะมันล้นนะคะจนรถพยาบาลที่ไปรับเนี่ยเป็นรถพยาบาลไปรับไม่พอเนาะเขาก็ได้ต้องขับรถไปเองอะคือมีคนพาไปส่งคือเป็นแถวยาวยาวออกมานะรถของเขานะคะรถส่วนบุคคลเนี่ยแถวยาวออกมาจนแบบว่าหมอพยาบาลจะต้องนำออกซิเจนมาให้ที่รถตอนที่รอแถวอยู่ตรงที่ถนนเลยนะคะ ก็คือแบบล้นมากๆเลย เพราะว่าเขา น่าจะไม่มีการเตรียมการที่ดีด้วยเนาะ อย่างจังหวัดที่มนอยู่เนี่ยมีการเตรียมการ คือเตรียมโรงพยาบาลเลยนะคะ เตรียมโรงพยาบาล เตรียมโรงพยาบาลแบบ เฉพาะโควิดนี่โดยเฉพาะเลยอะ คือเป็นโรงพยาบาลเก่า แล้วเขาก็บูรณะใหม่เนาะ คือเตรียมพร้อมไว้เลยอะ ถ้าใครแบบป่วยโรคเนี้ยคือหนักอะ เขาจะส่งไปโรงพยาบาลนี้คือเฉพาะโควิดเลยอะ คือมีการเตรียมพร้อมมาก แล้วก็แต่ละโรงพยาบาลก็จะมีเตียง มีแผนกที่ต้อนรับเตรียมไว้อยู่แล้วเนาะ ที่ Italy นะ ไม่มีสายการบิน มนไม่ทราบนะ แต่ว่ามันไม่มีนะ ตอนนี้มันไม่มีการบินไทย ปกติแล้วจะกลับการบินไทยเนาะ แบบบินตรงกลับบ้านอะ แต่ว่ามันไม่มีการบินไทยนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะต้องอาศัยไปสายการบินอื่นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน อะไรแบบนี้มีนะ จังหวัด ประเทศอื่นมีแต่อิตาลีไม่มีนะคะ ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าคนไป น้อยหรือเปล่า หรือว่าอะไรไม่ทราบ ไม่มีเลยน้องปู ผ่านอยู่แล้ว สาธุ <laughs> ขอให้ตรวจ โควิดผ่านอยู่แล้ว เข้า SQ แต่แฟนอยู่ในเงื่อนไข SQ ด้วยไหม เข้าเหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลย คือมนกับแฟนอยู่โรงแรมเดียวกันนะคะ แบบว่า คือว่าเขาไม่ยอมกักตัวคนเดียว ปกติมนจะแยกเนาะ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหม แต่แฟนไม่ยอมกักคนเดียวก็เลยต้องไปอยู่กับแฟนด้วย แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบ 2 คนเลยนะคะ ถ้าเกิดออกจาก กักตัวเสร็จใครจะมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ คือหมดตัวเลยนะคะเนี่ย กลับเมืองไทยรอบนี้คือ จ่ายค่ากักตัวหมดเลยอะ แต่ไม่เป็นไรมาม่าเซเว่นบ้านเราอะถูกกว่าที่นี่ ไปซื้อมาม่ากินก็ได้เนาะ อย่างเช่นว่า พูดถึงพฤติกรรมเนาะ <laughs> สามีเหรอ สามี เขาเป็นคนอิตาเลียนเนาะ อิตาเลียนแบบ อิตาเลียนเลยอะ เขาก็เลยแบบว่ากินอาหารไทยยากหน่อย ทานไม่เผ็ดอะไรแบบเนี้ย กระเทียมไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ได้เป็นบางอย่างเนาะ <laughs> น้องปูอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอให้พี่มนต์ไปตรวจโควิดก่อน รอให้ตรวจโควิดให้ผ่านก่อน เฮ้ยแบบใจ ตื่นเต้นมากอะ แล้วคนเราไปตรวจคลินิกนะ อันนี้ไม่ไปตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่าเรากลัวเนาะ คือใจเต้นมากนะ ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าคนที่ไปตรวจเหมือนกับเราอะ คือเขาส่วนมากแล้วเขาจะเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะ แต่เราอะจะไปตรวจเพื่อเดินทาง เพราะฉะนั้นเราจะกลัวมากไง เราจะต้องไปใกล้กับคนบุคคลเหล่านั้นน่ะ แต่ทีนี้เราขอคิวแรกคือ7โมง7โมงกว่าๆเนี่ย7โมงกว่าๆที่นี่มันจะเช้ามาก มันจะหนาวมากเลยนะคะ เราขอคิวแรก เราบอกคลินิกว่าถ้าไม่ให้เราคิวแรก เราจะไปคลินิกอื่น เพราะเรากลัวไง เขาก็เลยยอมให้เราเป็นคนแรกที่ตรวจนะคะ เนาะ แล้วก็พูดถึงพฤติกรรมคนที่นี่นะคะ ที่อิตาลีนะ คือวันเมื่อวานกับวันเนี้ยมันมีแดดเนาะ ปกติแล้วมันจะเป็นช่วงแบบมีหมอก มีไม่มีแดดอะ่ะ เขาก็จะอยู่บ้านกันเนาะ แต่พอแดดออกปุ๊บ พากันไปออกนอกบ้านเลยค่ะ พากันแบบออกนอกบ้านเนาะ ไปเดิน ไปทานข้าวร้านอาหาร แต่จังหวัดที่ล็อกดาวน์นี่ไม่สามารถออกไปได้นะ อันนี้หมายถึงโซนอื่นอะแล้วจังหวัดอย่างจังหวัดที่มีคนติดเชื้อเยอะๆ ร้านอาหารเต็ม คนเต็มถนน นักปั่นจักรยานไปปั่นกัน คือแบบเขาไม่กลัวกันเลยนะ เนาะ เอาจริงๆอะ แล้วพอเกิดปัญหาก็มาโทษโรงพยาบาล มาโทษ <laughs> คนที่จัดการกับเรื่องนี้เนาะ แต่เขาไม่จัดการกับตัวเขาอะไม่มีระเบียบวินัยสักเท่าไหร่นะคะ อย่างมนเนี่ยไม่กล้าออกไปไหนเลยนะ เนี่ยอยู่แต่บ้านเสาร์อาทิตย์แดดออกก็อยู่แต่บ้าน พยายามอยู่บ้านให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับเชื้อนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอะเพราะว่ามันติดเชื้อเยอะแล้ว แล้วในหมู่บ้านเราเนี้ยก็มีเหมือนกัน จริงไหมน้องปู ได้คิวแรกสุดเลยใช่ มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมคนด้วยนะคะ คนที่นี่มีมนว่านะ ความอดทนเขาน้อยน้อยกว่าพวกเรานะ อย่างพวกเราถ้าเป็นคนไทยถ้ามีคนติดเชื้อเอาเป็นว่า100อะไม่มีใครออกจากบ้านแล้วนะมนว่านะ อันนี้เกือบ40,000อีกไม่อีกกี่รายอะอีก219รายจะถึง40,000เขายังชิวๆกันอยู่เลย แต่ถามว่ามีคนอยู่บ้านไหมมันก็มี แต่ว่าอาทิตย์นี้มนว่าไม่แน่นะ เดี๋ยวบางพื้นที่จะโดนสีแดงไปอีกนะคะ เพราะว่าคนติดเชื้อมันเริ่มเยอะเลย มันติดกันง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็แคว้นมนเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเขาพาไปส่งโรงพยาบาลเนาะ คือรถพยาบาลมารับ ambulance เนาะ ที่นี่เรียกว่า ambulance 70%นะคะ ก็ได้กลับบ้าน ได้กลับบ้านก็คือส่วน 30%ก็นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล 70%กลับบ้านก็คือ อาจจะเป็นแบบภาวะ panic คือตื่นตระหนกกลัวหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ พอได้พบหมออะไรเงี้ยก็ดีขึ้นก็กลับบ้านมารักษาตัวที่บ้านมากักตัวที่บ้าน คือตอนนี้ถ้าว่าคุณแบบว่าหายใจยังออกอยู่เขาไม่มารับนะคะ เขาไม่มารับ ถ้าคุณเป็นไข้แบบ โอ๊ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบเนี้ยเขาก็จะให้คุณไปติดต่อกับหมอประจำตัว เพราะว่าแต่ละคนจะมีหมอประจำตัวในหมู่บ้านเนาะ แล้วก็เขาก็จะบอกให้เราซื้อยาอันนี้มากินอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดคุณแบบว่า โอ๊ยแบบจะหายใจไม่ออกแล้วฉันจะไปแล้วเนี่ยเขาถึงจะมารับนะคะ คุมเข้มมาก มีเข้าคุกด้วย ใช่ที่นี่นะคะ มีคนอายุเยอะเนาะนั่งไปซื้อหนังสือพิมพ์มา แล้วก็นั่งอ่านโดนปรับ 400 ยูโร เขาบอกว่าไม่ให้ <laughs> ไม่ให้นั่งไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย คือให้ออกมาแบบเท่าที่จำเป็น ไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ปรับ 400 ยูโร แล้วโวยวายนะ 400 ยูโรมันก็ประมาณ 15,000 เนาะ โวยวาย ก็ออกข่าวแล้วก็โดนแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก เมืองไทยกำลังวุ่นวาย คงไม่ได้เคสโควิดเนาะ ก็ยังไงคนที่ไปอยู่กับกลุ่มก้อนเยอะๆ อันนั้นระวังมากๆเลยนะ ถ้าไปนี่ไปกันหมดกลุ่มเลยนะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับคนไทยเนาะที่อยู่ที่แคว้นเปียมอนเต้นะ เปียมอนเต้ ลอมบาเดีย ชิซิเลีย เดลาออสตาเนาะแคว้นเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงล็อกดาวน์ 24 ชั่วโมง ส่วนแคว้นอื่นก็ยืดหยุ่น นักเรียนอนุบาล นักเรียนมประถม มต้นก็ยังไปโรงเรียนอยู่นะคะ มปลายกับมหาวิทยาลัยเขาให้เรียนออนไลน์ พี่มนใช้ชีวิตประหยัดมันยังไง ไม่ออกไปไหนเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ออกเลย ไม่ออกเจอเพื่อนไม่ออกอยู่แต่ในบ้านเนี่ยอยู่ในเนี้ย นอกจากว่านานๆจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย2ชั้น เสื้อแจ็คเก็ตนี่จะเอาออกไปข้างนอกเลย ถ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะ มันติดเยอะอะ มันติดเยอะเกินแล้วอะ มันน่ากลัว แต่ว่าเขาไม่ได้ หลายๆคนเท่าที่รู้จักนะ เขาไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่ารอเวลาไปตรวจอีกว่าจะมีเชื้ออยู่อีกไหม แค่นั้นแหละ ถ้าไม่มีก็กลับไปทำงานปกติ ใช่ พี่มนต์ไม่ไปไหนเลย เพราะว่าต้องเก็บตัว เราจะต้องเตรียมตัวกลับเมืองไทย เราจะต้องบล็อกตัวเองแล้ว แล้วกลับบ้านเสื้อผ้าใช่ไหมคะ อย่างรองเท้าเนี่ย คนที่นี่นะคะ เขาจะใส่รองเท้าเข้าบ้านนะ คุณจะไปไหนมาไหน บางคนไม่อาบน้ำนะคะ อาบน้ำตอนเช้า ขนาดเป็นเชื้อขนาดนี้นะคะ บางคนเขายังไม่อาบเลยนะ ก็คือรองเท้าจะถอดไว้ข้างนอก เสื้อแจ็คเก็ตที่เราคลุมไปข้างนอกก็เอาไว้ข้างนอกประมาณ 3 วันอะไรเนี่ย เราก็ค่อยกลับมาใส่ใหม่ได้ แล้วก็มีเจลล้างมือ หน้ากากอนามัยนี่จะพี่มนใส่2ชั้นใช่ไหม ชั้นนอกก็เอาทิ้งเลย ทิ้งเลย ตอนนี้จะใส่ถุงมือด้วย เราจะเอาถุงมือจากบ้านไปเลยอะ คือพอเอารถเข็นเก็บ ซื้อของเสร็จเข้าซูเปอร์เอาของเก็บในรถใช่ไหม แล้วก็เอารถเข็นไปเก็บ พอเอารถเข็นเก็บก็เราก็ถอดถุงมือที่เราเตรียมไปอะทิ้งไปเลย ทิ้งตรงนั้นไปเลย แล้วก็ก่อนเข้ารถก็ต้องแบบล้างเจล คือทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้เลยอะ แฟนอยากมาเมืองไทยก็มาไม่ได้ เอ๊ะ ตอนนี้เขาบอกว่า ให้นักท่องเที่ยวไปได้แล้วใช่ไหม ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกา อันนี้ไม่แน่ใจนะ เห็นทางเพจที่เยอรมัน ทางสถานทูตที่เยอรมันเขาลงไว้อะ แต่ไม่แน่ใจว่า จะ คนอายุต่ำกว่า 50 หรือว่าต้องมากกว่า 50 หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องติดตามดูเนาะ แต่ว่าคนที่จะกลับได้ตอนนี้คือชัวร์ๆเลยต้องมีใบจดทะเบียนสมรสกับคนไทยนะคะ ถึงจะกลับได้ โอ้โห ขั้นตอนที่จะพาแฟนกลับนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้ง่ายๆเลย ใส่รองเท้าเข้าบ้าน ใช่ ทุกวันนี้เขาเนี่ย อย่างบ้านแม่สามีเนี่ย เขาก็ใส่รองเท้าเข้าออก เข้าออกกันนะ แต่บ้านพี่มนไม่ได้ พี่มนจะถอดข้างนอก มนจะถอดข้างนอก แฟนก็ถอด แล้วก็ มีรองเท้าใส่ข้างในบ้านอีกต่างหาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไปเหยียบตรงไหนมาบ้างใช่ไหม ถ้าเราออกไปข้างนอกแบบเนี้ย เนี่ยถ้าทำได้แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆก็คือแบบว่า โอ้โห คือไม่เข้าใจพวกเขาเลยอะ ออกไปข้างนอกกันอะ เดินบางคนนะ มนขับรถผ่านตัวเมืองอะ เด็กวัยรุ่นบางคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะ ไม่ใส่หน้ากากอนามัย คือบางคนใส่แล้วก็เอาลงไว้ตรงนี้ บางคนก็ถือไว้ที่มือ เดินตรงฟุตบาทนะ ในขณะที่คนติดเชื้อแบบเฉพาะจังหวัดมนนี่เกือบพันอะ เขายังแบบชิวๆ เพราะว่าเด็กวัยรุ่นบางทีคิดว่าตัวเองติดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรไง แต่ความจริงมันไม่ใช่นะเนี่ย คนที่อายุ 35 ปีเพิ่งเสียชีวิตไป แล้วก็ 40 กว่าปีเสียชีวิตไปนี่เริ่มมีแล้วนะคะ อายุการเสียชีวิตเริ่มลดลงมาแล้วนะคะ เพราะว่า คนเสียชีวิตอาจจะไปรอบแรกเยอะแล้วเนาะ แล้วเขาก็ห้ามให้พาหลาน ไปหาปู่กับย่า เขาขอความร่วมมือแบบนี้นะคะ ห้ามให้พาหลานไปหาปู่กับย่า เพราะว่าเดี๋ยวจะนำเชื้อไปติด แล้วก็ห้ามให้คนมา ทานข้าวที่บ้านอะไรแบบนี้ด้วย ใครไม่ใส่หน้ากากอย่าไปเข้าใกล้ โอ้โหแบบอยากจะเข้าไปถามเลยอะแต่เรากลัวเราก็กลัวโควิดเนาะ เราก็กลัวว่าเขาจะเป็นเขาจะติดหรือเปล่าเราก็ไม่กล้า คืออยากจะเข้าไปถามว่าทำไมคุณไม่ใส่ คือคนไม่ใส่นี่มันคิดว่า ไม่อยากจะไม่รู้จะว่าจะพูดยังไงเลยอะ เขาใส่กัน แล้วมันหายใจยากมากนะ ใส่หน้ากากอนามัยโดยเฉพาะคนใส่แว่นนะ คนใส่แว่นนี่จะยากมากมันจะเป็นฝ้าขึ้นแบบนี้เวลาเราหายใจอะ แต่ว่าแว่นก็ป้องกันได้เยอะนะเขาบอกนะ เพราะว่าบางทีเชื้อมันก็เข้าทางตานะเขาบอกทางตา แต่ว่าจมูกจะเยอะหน่อย จมูกถ้าระบบทางเดินหายใจจมูกกับปากแบบเนี้ย เนาะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำวีซ่า ที่ จังหวัดเบรสเชีย ปกติแล้วช่วงนี้ถ้าทำวีซ่าของสามีนะเขาก็ให้ส่งไปรษณีย์ไปได้ส่งพาสปอร์ต ส่งอะไรไปทำได้ส่งไปทางสถานทูตก็ได้หรือว่าจะส่งไปกับกงสุลที่อยู่ในจังหวัดต่างๆที่มีก็ได้แต่เนื่องจากว่าเรากลัวว่าพาสปอร์ตเราจะหายแล้วมันใกล้ๆเดินทางแล้วเราก็เลยต้องเดินเราก็ต้องไปทำเองนะคะจะต้องไปทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ พี่โมแล้วหน้ากากอนามัยหายากหรือเปล่าหาไม่ยากค่ะ พี่มนซื้อมาล่าสุด 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปซื้ออีกไม่รู้ว่าจะหายากหรือเปล่าไม่น่าจะยากแล้วนะ แล้วก็ราคาถูกลงด้วย ใช่ ไม่ยังไม่รู้นะต้องรอดูพรุ่งนี้ก่อนเพราะว่าจะต้องไปซื้อตุนเพราะว่าเราเวลาเรานั่งเครื่องเราจะต้องเปลี่ยนคือจะเปลี่ยนหน้ากากเราทิ้งเลยไม่รู้จะกี่รอบเลยนะ กลัวมากเลยอะกังวลมากๆเลยนะคะ เป็นการเดินทางที่แบบ ลุ้นระทึกมากเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าการเดินทางเป็นยังไงบ้าง จะเดินทางขึ้นเครื่องที่มิลานนะคะมิลานคนที่ติดเชื้อมากที่สุด ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่เนาะ เย็นนี้ก็ลุ้นอีกคนติดเชื้อเยอะไหม คนเวลาเขาตรวจกัน ว่าคนติดเชื้อเท่าไหร่นี่มันขึ้นอยู่กับจำนวนการตรวจด้วยนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยประมาณ 231,000 กว่าคนนี่แหละสุ่มตรวจนะไม่ได้สุ่มหรอก คือคนที่เข้าข่ายมั้งเนาะ แล้วก็เจอ 39,811 เป็นเปอร์เซ็นต์นี่จำไม่ได้ 17 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าดูเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราดูจำนวนบางวันอะ ตรวจ 180,000 ราย เจอก็น้อยกว่าใช่ไหมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การติด เยอะดูเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเราดูจำนวนการตรวจนั่นมันจะ ไม่ค่อย ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเนาะ เอาใจช่วยเนาะ ขอบคุณมากค่ะ คุณนัท คุณนัทอยู่ไหนคะ อยู่เมืองไทยเหรอคะ มีคนไทยที่อยู่ โอ้โห กระจัดกระจายจากอิตาลีเยอะมากเลยนะ ชาวฝรั่งเศสเข้าไทย AQ ที่ว่าครบเดินทางไปสุราษฎร์ไปพบเชื้อ อ๋อ ที่ว่าคนอินเดียหรือปะ ชาวฝรั่ง เอาชาวฝรั่งเศสอีกเหรอ มีชาวฝรั่งเศสอีกเหรอ ไทยปลอดภัยสุด ใช่ เมืองไทยปลอดภัยอะ อยู่สมุทรปราการ ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าพรมแดน ขนส่งสินค้าของแม่สอดเขาจะเปิดแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าเขามีมาตรการควบคุมดีหรือเปล่า เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะ ไม่อยากให้แบบว่ามันคนติดเชื้อเกิน 40,000 เลยอะ แต่มันน่าจะเกินแหละ เพราะว่ามันเริ่มแบบ จุดพีคอะยังไม่ถึงจุดพีคมั้ง เขาบอกว่าน่าจะประมาณอาทิตย์นี้จะถึงจุดพีคนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะพีคแค่ไหนนะ ผมอยู่ตลาดไทยเสบียงเพียบ โอ้โห ตลาดไทยนี่ น่าจะขายดีอยู่เนาะ เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากเนาะที่เมืองไทยอะ ตลาดไทย แต่เห็นบางคนแบบไม่ค่อยใส่หน้ากากอนามัยกันเนาะ เวลาไปอยู่กลุ่มคนเยอะๆอะไรแบบเนี้ย ชิลๆกันเนาะเมืองไทย แต่เราก็ไม่รู้แหละ มันเขาอาจจะอึดอัดมั้ง ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน ไม่รู้พรุ่งนี้หรือเปล่า เนาะ ก็ยังไง อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะ ไม่รู้ว่าวันไหนเชื้อมันจะเข้ามานะ ถ้าป้องกันตัวเองจะดีกว่า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันที่เมืองไทย บ๊ายบายค่ะ คุณราตรี สวัสดีค่ะ